อ้าวตอนนี้นะครับ ลงมาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็วมาเร็วไม่เป็นไรเพื่อนทำมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว เร็วพูดสนทนาเร็ว ตอนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอเค
วันนี้เราจะมาดูอ่าวเขาควาย
อ่าวเขาควาย
ก็สวยมากค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ไฟยิบยับมากค่ะ
แล้วน้ำสวยไหม
ทะเลก็แบบ เป็นสี
สีฟ้า
ฟ้าขาวเลยค่ะ
เอาเดินลงไปลงไปมีฝรั่งเพื่อนต่างชาติด้วยหลายคน
ฝรั่งแล้วก็มีหมาเที่ยวน้ำด้วยนะคะ เยอะมากเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อนะ
แล้วก็ ไทเกอร์ก็มาด้วยค่ะ
เอาไทเกอร์เข้าไปเป็นพรีเซนเตอร์เร็ว
และตอนนี้ทรายก็ชอบเข้ารองเท้าหนูมากเลยนะคะ
เอาไทเกอร์พูดมั่ง เอาพูด
แล้วนี่ก็คือน้องหนูไปจะไปทาบ้างค่ะ
เอา สาระเอาไทเกอร์พูดดิ วันนี้มาทำอะไร วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาเที่ยวทะเล
ฮะ
วันนี้มาเที่ยวทะเลค่ะ
ที่ไหนอ่ะ
มาเที่ยวทะเล
อ่าวเขาควาย
เที่ยวทะเลเขาควาย
ควาย
อ่า
ถ่ายรูปกับย่าด้วยเอามา เอาดิมาถ่ายดิ
โอเค
ชีต้ามานี่มาชีต้า ชีต้าพูดด้วยพูดด้วย มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาถ่ายมาถ่าย
ชีต้าเป็นพรีเซนเตอร์ตรงนี้
โอเคโอเคโอเคเอาต่อ
ชีต้าบอกเลย
แล้ว วันนี้ก็ ไม่ได้ว่ายน้ำนะคะ
เป็นไงบ้าง
แต่ว่ามาดูวิวค่ะ ต้องมาผ่านป่าเยอะมากค่ะ เจ็บตูดไปหมดด้วย
นะอ๋อโอเคโอเค
และวันนี้ก็เป็นร้านเหล้าแอบนั่งเยอะเพราะว่าเขายังไม่มานะคะ
เขาเรียกมินิบาร์ เมนูอาหารวันนี้มีเมนูอะไรบ้างอ่านให้ฟังสิข้างหลังน่ะ
แม่ ใหม่ไทย อะไรไม่รู้
มาการิต้า
มาการิต้าเหรอ
แล้วก็บูฮาวาย
บูฮาวาย คิงโคโคนัทไม่ใช่
แล้วก็ Long Island
ลองไอแลนด์
แล้วก็ Sex at the Beach
แจ็คเดอะบี
โอเค
ไปกันนะชีต้า
มีทุกอย่างเลย
ไม่อยากได้เป็นอะไร
แล้ว แมลงวันก็ต่อ
จัด
แล้วที่นี่นะคะ
หน้าบ้านแกล้งกัน
มีใบไม้ร่วงเยอะมากค่ะ
หน้าบ้านแก